มากครับที่ทาง TikTok ให้เกียรติเชิญพวกเรามาครับก็รู้สึก happy มากๆที่ได้เจอพี่ๆพี่ๆ creator แบบหลากหลายมากครับขอบคุณมากๆครับ
จริงๆพวกเราก็คือเป็นสายเล่น TikTok กันอยู่แล้วใช่ไหมเออใครเซียนเซียน
ใช่ใช่ใช่ครับ
TikTok สุด
เซียนเซียน TikTok เหรอครับนี่คนนี้เลยฮะ คนนี้เลยฮะ
มาเด็กใหม่เพิ่งเล่นแบบว่าเพิ่งเล่นจริงจัง
เฮ้ย แต่เล่นปุ๊บก็เป็นมีมเลยนะของเราอ่ะ
แบบบังคับ แต่เล่นแป๊บเดียวเสียตังค์ไป <laughs> เยอะสุด
<laughs>
ไม่แต่ก็คือพี่ต้นก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะมันก็ไป
พี่ต้องทำไมเออเขาเล่น
อ่
Under the Sea เหมือน
เหรอ
าก็ก็ก็ชอบทำคอนเทนต์ชอบทำคอนเทนต์ใช่ครับใช่ก็ชอบ
กัน อ่ะแล้วมีน้องๆใหม่ๆเนอะแพทริกว่า
อ่า
แล้วจียังไงลูก
ไงลูกมาร่วมงานเอ
โอ้อันนี้คือดาว TikTok เลยครับ
อดาว
โอ้ย
นี่
TikTok
ไม่ไม่ครับก็
เราแล้ว
ก็ แบบพอเล่นเป็นครับผมไม่ได้แบบเก่งมาก
เออแต่ว่าเดี๋ยวต้องเล่นบ่อยๆแล้ว เพราะว่าเราจะได้เออเรียนต่อไป
จะได้เสียง
ครับผมแต่ว่าก็ดูอยู่ตลอดครับผม
อ่าอ่าแล้วต้นเฟิร์สวันล่ะ
อืมใช่
ก็ช่วงนี้ก็พยายามทำคอนเทนต์มาเรื่อยๆใช่พยายามชวนชวนทุกคนในค่ายอย่างเงี้ยครับทำคอนเทนต์ด้วยกันใช่
อ่าโดยเฉพาะกับน้องหรือเปล่า
น้องใช่ไหม
กับน้องก็ทำทำทำน้องน้องก็ชวนบ่อยอย่างเงี้ยเราก็ถ้าไหนเราเราพอทำได้เราก็ทำอันไหนเรารู้สึกว่ามันเต้นยากไปอะไรเงี้ยเราก็อ่าให้น้องถ่ายกับคนอื่นไหมอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ่า เฟิร์สวันวันนี้เตรียมถ่าย TikTok กับพี่เติ้ลหรือเปล่า
ที่
มีไหมมีไหมมี
วันนี้หน่อยครับ วันนี้ก็มีถ่ายไปแล้วครับ ถ่ายกับพี่ๆคนอื่นด้วย
อ่าลงหรือยังคะลงหรือยัง
อ่า
แต่ว่าไม่ลงครับ ถ่ายเก็บไว้ดู
เอา
อ๋อ
เราเล่น
ถ่ายลงไว้ไม่ลงแต่ถ่าย
อ่ะอ่ะคอนเทนต์แบบไหนที่แบบว่าเราอยากทำเราอยากแบบนำเสนอให้แฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยว่า TikTok ตอนนี้มันคอนเทนต์มันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
มหาศาล
คือจริงๆเราชอบเราชอบทำแบบ lip sync lip sync แบบเป็นคลิปแบบตลกตลกแล้วเราก็ lip sync ตามอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าเป็นแบบว่าการละคร feel feel การละครเนี่ยครับ
การละครการละครครับ
อ่า
อ่ะป๋อล่ะ
อ๋อ
ป๋อล่ะป๋อเป็นไงบ้างคะสาย TikTok เราเป็นแบบไหน
TikTok เราเป็นแบบไหนก็ lip sync กับเต้นแล้วกันครับเต้นแบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเตรียมต้องเตรียมทำคอนเทนต์ใหม่ๆหรือเปล่าของป๋อเนี่ย หรือว่าจะเตรียมเข้าไป Under the Sea ด้วย
จะเตรียม
อ๋อ
ตอนแรก
แบบแบบพี่นิวอะครับ
ไหวไหมไหวไหมเราอ่ะ
เคยเคยทำแล้วเคยทำแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลงของตัวเองเคยทำคอน
อ่า อ่าเดี๋ยวต้องรอต้องลงแล้วนะ ทุกคนรอดู
โอเคครับ
อ่าสองคนนะเนสเจเจ
เนสเนสเจเจ
เป็นยังไงบ้างคะ TikTok ของเราสองคนเตรียมอะไรเอ่ย
อ่าก็ส่วนใหญ่ผมเป็นคอนเทนต์ร้องเพลงแล้วกันครับผม cover อ่ากับอะไรนิดๆหน่อยๆครับผม
อ่า
ใช่ครับผมส่วนของผมน่าจะ
พี่เนส
ส่วนของผมจะเป็นเหมือนกับเป็นใช้วิดีโอแล้วก็รูปภาพเหมือนกับมาใส่เพลงครับผมถ้าทุกคนเห็นก็คือล่าสุดก็คือจะเป็น cover เป็น Bruno Mars กับ
อืม
Lady Gaga ครับผมใช่แล้วก็ engage ก็ดีเลยใช่ครับผม
ก็วันนี้เนาะก็คือน้องนุนิวเข้า ด้วยแล้วก็ชวนให้แฟนๆนะคะติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้เจมด้วยละกัน
ครับ
พี่เติ้ลก็ได้ค่ะพี่เติ้ล
ครับก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นุด้วยเพราะวันนี้นุก็มี อ่าชื่อเข้าชิงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ <laughs> เองแล้วกันครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นุนิวด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มารอลุ้นว่าวันนี้จะได้รางวัลหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ก็ดีใจมากเลยครับ
ได้แน่นอน
อ่ะให้เจเจเป็นตัวแทนฝาก
เจเจ เจเจเดี๋ยวเจเจฝากเรียลิตี้ของเราหน่อยละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เนอะเหลืออีกสอง อี พี
เรียลิตี้ใช่ไหมครับ
เรียลลิตี้เรียลลิตี้
เรียลิตี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวฝากรายการเรียลิตี้ของพวกเราเจนจิดูมันดิด้วยนะครับดูมันดิ Friendship ซีซั่นสองนะครับ ก็จะมาทุกๆวันศุกร์นะครับ เวลาสี่ทุ่ม
วันอาทิตย์
เอ้ย มาทุกๆวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับ ที่ทางช่องวันแล้วก็สามารถดูย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่ Mandee Channel นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอได้นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุ
ขอบคุณ
ับ
ณครับขอบคุณครับ
เชิญถ่ายรูปกันนะโอ้ ไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ insert แป๊บนึง นูนิว นูนิวเดี๋ยวให้หนูแบบ อาจจะให้ฝาก